ไปติดตามอีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นผลกระทบจากการถูกให้ออกจากที่อยู่อาศัยเดิมนะครับมีผลกระทบมีความขัดแย้งเกิดขึ้นกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินนะครับกับชาวชุมชนตลาดเฉลิมโลกฝั่งเหนือประตูน้ำในกรุงเทพมหานครนะครับก็มีการยื่นเรื่องต่อปปช.ให้ตรวจสอบนะครับเพราะว่ามีการให้เช่ากับบริษัทเอกชนทั้งๆที่ยังไม่หมดสัญญาเช่ากับคู่สัญญาเดิมจะหมดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตัวแทนชาวชุมชนตลาดเฉลิมโลกฝั่งเหนือเป็นตัวแทนมูลนิธิเส้นด้ายเข้ายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมต่อเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.หลังถูกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติบอกเลิกสัญญาเช่าอาคารจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง คูหานะครับเป็นการบอกเลิกที่ชาวบ้านอ้างว่าไม่เป็นธรรมทั้งๆ ทที่จะหมดสัญญาเช่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คุณนราเศรษฐ์บุญญาวันกรรมการชุมชนตลาดเฉลิมโลกฝั่งเหนือบอกนะครับว่า ชาวชุมชนเนี่ยได้ทำสัญญาเช่า หกสิบ ปีผ่านมาแล้วนะครับแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หรือ สิบ ปีผ่านมาแล้วสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมีนโยบายนำที่ดินและอาคารที่ตั้งของชุมชนให้บริษัทเอกชนเช่าก่อสร้างอาคารและห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่พร้อมออกหนังสือบอกเลิกสัญญา เป็นสัญญาเช่ากับชาวชุมชนเดิมนะครับจึงร้องเรียนกับสำนักงานพระพุทธศาสนาซึ่งก็บ่ายเบี่ยงมาโดยตลอดชาวบ้านอ้างแบบนี้ และสำนักงานอัยการเคยมีความเห็นว่าสัญญาที่ว่านี้ไม่สามารถดำเนินการได้นะครับแต่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติยังคงฟ้องร้องขับไล่ให้ชุมชนออกจากพื้นที่จึงร้องเรียนต่อปปช.เพื่อความเป็นธรรมกับชาวบ้านที่มีสัญญาและยังไม่หมดสัญญาเช่าครับไปฟังเสียงคณะกรรมการชุมชนตลาดเฉลิมโลกฝั่งเหนือครับ
ชาวบ้าน โดนขับไล่นะครับจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับตั้งแต่ปีห้าสิบเจ็ดนะครับที่มีเอกสารมาถึงเราแต่ว่าเรื่องอาจจะดำเนินดำเนินการมาก่อนหน้านั้นแล้ว ทีนี้นะครับ เราก็มีการต่อสู้กันมาตลอดเรียกร้องขอความเป็นธรรมยื่นหนังสือไปหน่วยงานต่างๆแต่ไม่มีความคืบหน้านะครับแล้วก็เมื่อสักสองปีก่อนนะครับเราทราบว่ามีการเซ็นสัญญาบริษัทเอกชนรายหนึ่งนะครับโดยที่สัญญาพวกเราเนี่ยหมด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนานะครับทีนี้ มันก็มีการ ฟ้องร้องนะครับต่อสู้กันในในศาลอยู่ณขนาดนี้วันนี้เหตุผลที่เรามายื่นปปชหลักๆแล้วนะครับก็มีเรื่องของสัญญาที่เกิดขึ้นนะครับ มันไม่มีการประมูลนะครับตัวเลขในการเช่านะครับเผอิญว่ามันมีคู่เทียบก็คือบริษัท เอเชียทิกในส่วนต่อขยายนะครับที่ดินในวันที่เซ็นสัญญาวันเดียวกันนะครับมันจะมีของเอเชียเนี่ยมูลค่าพื้นที่นะครับสิบหกไร่กว่าๆถ้าผมจำไม่ผิดนะครับประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านนะครับที่รัฐได้ผลประโยชน์ส่วนของเรานะครับห้าไร่สองงานแต่ทำเลของเราเนี่ยอยู่ตรงสี่แยกประตูน้ำนะครับตรงข้าวมันไก่ประตูน้ำเลยนะครับราคาที่ดินเนี่ยน่าจะแพงกว่าถ้าเทียบเอเวอเรสต์ออกมาเท่าๆกันเนี่ยผมว่าไม่น่าต่างกันแต่ตัวเลขทางของเราเนี่ยที่เราเนี่ยที่บริษัทเอกชนรายใหม่ได้ไปเนี่ยครับ สองร้อยสี่สิบ ล้านกับ สามพันห้าร้อย ล้าน อันนี้คือหนึ่งข้อนะครับ ข้อแรกที่ประชาชนสงสัยยังแคยังคาแคลงใจ ซึ่งเรามีการทำหนังสือไปถามสำนักพุทธหลายครั้งมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับ อันที่สองนะครับ เหมือนพรบร่วมทุนกับรัฐนะครับ กับทางที่บริษัทเอกชนที่จะทำเนี่ย ไม่สามารถทำได้ เนื่องจากมีการโอน สัญญาเช่าฉบับนี้ไปยังบริษัทต่างชาติ นะครับ แล้วโอนกลับมา ในในบริษัทเอกชนอีกรายหนึ่งที่ไม่ใช่บริษัทอันเดิมนะครับ ผมก็เป็นเหตุเชื่อให้ได้ว่าว่าน่าน่าจะมี มีเหตุผล อันอื่น ให้ประชาชน คลางแคลงใจหรือเชื่อได้ว่าอาจจะมีการทุจริต
ขณะเดียวกันนะครับคุณคริสโปตรนันท์ทนายความบอกนะครับว่ากรณีที่เกิดขึ้นชาวชุมชนตลาดเฉลิมโลกฝั่งเหนือเดือดร้อนกันเป็นอย่างมากในเรื่องของที่อยู่อาศัยที่ถูกให้ออกจากพื้นที่เดิมนะครับแล้วก็ขอความเป็นธรรมจากทางปปช.ให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อความเป็นธรรมกับชาวชุมชนด้วยนะครับไปฟังเสียงคุณคริสครับ
วันนี้นะครับที่เราได้รับเรื่องมานะครับ เนื่องจากเรามีคุณนาราเศรษฐ์บุญญวรรณนะครับ เป็นอาสาของเส้นด้ายเนี่ยที่อยู่ในชุมชนตลาดโลกชุมชนเอ่อเฉลิมโลกนะครับ ตลาดเฉลิมโลกเนี่ย เขาเอาเรื่องเนี่ยมาปรึกษาที่มูลนิธิว่าตอนนี้ประชาชนในในพื้นที่เนี่ยกำลังได้รับความยากลำบาก แล้วก็อาจจะเกิดกรณีของการทุจริตตามที่ท่านผู้อำนวยการพูดไปเนี่ย เราจึงวันนี้จึงนำหนังสือมาร้องเรียนกับทางสำนักงานปปชครับเอ่อทางพวกผมเนี่ยก็จะขอรบกวนทางท่านผอนะครับ ช่วยเร่งติดตามกรณีเหล่านี้ เพราะว่าเป็นความเดือดร้อนของประชาชนที่ตอนนี้เวลานอนก็นอนไม่ค่อยหลับ เวลาเอ่อเหมือนบ้านของเรากำลังจะถูกแย่งไปอะครับ ท่านผอมันมันก็ลำบากใจอะครับ
ครับครับ
สำหรับการยื่นหนังสือร้องเรียนขอความเป็นธรรมในครั้งนี้นะครับทางตัวแทนชาวชุมชนได้นำเอกสารการพิจารณาอนุมัติให้บริษัทเอกชนทำสัญญาเช่าที่ดินในพื้นที่ตลาดเฉลิมโลกฝั่งเหนือและแบบแปลนการก่อสร้างห้างสรรพสินค้ารวมถึงหนังสือขับไล่ผู้เช่าเดิมพร้อมคำฟ้องขับไล่เพื่อที่จะเป็นหลักฐานให้กับสำนักงานคณะกรรมการปปช.พิจารณาและให้ความช่วยเหลือเพื่อความเป็นธรรมของชาวบ้านต่อไปครับ